วีรสตรี
สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้เรามาพบกับ น้องต้าวหยองยุคลเดชนะคะ ตามหาเงาเสียงของ พี่เต้า พี่ท็อปนรากรนะคะ ในเพลงรักสะท้านหลานแม่ย่าโมนะคะเรามาดูว่ามีใครบ้างนะคะ
เนี่ยเก่งมาก เอาดู
ที่ จะ ไปเป็นเงาเสียงของพี่ท็อปได้นะคะ ขอบคุณน้องต้าวหยองระเบียบวาทศิลป์ด้วยนะคะที่
ไอเจมส์นักใส่เนาะ
มีคลิปให้ทุกคนดูไม่ว่าจะเป็นแม่แม่พี่ๆทั้งหลายนะคะ เราไปตามน้องต้าวหยองได้เลยค่ะว่าใครคือเงาเสียงของพี่ท็อปนรากรนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้กดแชร์กดไลค์ให้ยายwandeeด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ไอเต้นไอเจมส์มา เต้นไอเจมส์เห็นบ่เจมส์ เอาดีๆเร็วๆ
วีรสตรี
เอา เอาดีๆ
วีรสตรี สุรนารีแห่งราศี บ่ลองบ่ได้ลองได้แต่เพลงพอเปีย
เร็วๆ
วีรสตรีสุรนารีแห่งราชสีมา พี่นั่นเลยตลกไหมครับ สตรีสุรนารีแห่งราชสีมา ไอ้ไง
เอาดีๆเอาบนเพาะ มา
วีรสตรีสุรนารีแห่งราชสีมา เขาลืมลูกแล้วครับยา คนเคยสัญญา
ย่าคงรับรู้
ยา
คงรับรู้ ใจลูกอ่อนแอ
วีรสตรีสุรนารีแห่งราชสีมา
เอาอีกครับ
ลูก
เขาลืมลูกแล้ว
เขาลืมลูกแล้วครับย่า
คนเคยสัญญา
คนเคยสัญญาย่าคงรับรู้
เน
แม่นกี่
ยถูกแล้วครับ
ต้องมา
วีรสตรีสุรนารีแห่งราชสีมา วีรสตรี
วีรสตรี
สุรนารี
สุร นารี
แห่งราชสี
แห่งราชสีมา
เขาลืม
เขาลืมลูกแล้วครับ
ลูกแล้วครับยา คนเคยสัญญายาของรับรู้
โอ้ยลองว่าเป็นเนาะ
เอาก็ยังเต้นซุมืออยู่
เอาไม่ได้เต้นเพลงนี้ด้วยล่ะผู้หญิงเต้น
เอาสิ
เหียบคอนเทนต์เหียบ